สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาอ่านหนังสือพิมพ์ มติชนกัน ไม่ใช่หนังสือพิมพ์นะครับ เอ๊ะผมเป็นอะไรช่วงนี้นะ สงสัยกินยาแก้เกาเยอะจนเบลอหรือเปล่าครับ มติชนสุดสัปดาห์นะครับ เป็น เรื่องราวของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับ Next Station รถไฟสีส้มพิธาก้าวไกลนะครับ พิธาก้าวไกล มาเป็นเรื่องเด่นในฉบับนะครับนี่ฮะเป็นปกของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ผมจะอ่านเฉพาะเป็นเรื่องเด่นในฉบับเท่านั้นนะครับแฟนรายการครับเรามาดูกัน ว่า ในส่วนของ ผู้จัดการ มติชนเขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของคุณพิธานะ อ่านให้ฟังนะครับแฟนรายการครับ Next Station รถไฟสีส้ม พิธา ก้าวไกล เขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าถ้าเปรียบ พรรคก้าวก้าวไกลเป็นขบวนรถไฟก็นับเป็นขบวน รถที่มี โบกี้ รถไฟยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีผู้โดยสารมีเจ้าหน้าที่ ในขบวนมากขึ้นเรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้นของขบวนการรถไฟอนาคตใหม่ ภายใต้ พลขับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และแกนนำอย่างปิยบุตรแสงกนกกุลช่อ พรรณิการ์วานิชเริ่มออกเดินทาง เริ่มรับผู้โดยสารเรื่อยมา แล้วก็มีคำสั่งให้ลงจากขบวนรถไฟพร้อม ถูก ลงโทษประหารชีวิตทางการเมือง กลับมาทำหน้าที่พลขับไม่ได้อีก จึงส่งต่อ ให้กับแกนนำรุ่นสอง พิธาลิ้มเจริญรัตน์และต๋อมชัยธวัฒน์ ขึ้นมาเป็น พลขับแทน ขบวนรถไฟที่เปลี่ยนพลขับใหม่ กับเดินหน้าต่อไปอย่างราบรื่น มีหนำซ้ำยังรับ ยังเดิน หน้ารับผู้โดยสารเข้ามาอยู่ใน ขบวนได้มากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นรถไฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นับเป็นขบวนรถไฟสีส้มนะครับรถไฟสีส้มที่เติบโตอย่างต่อเนื่องและขยายกิจการ อย่างรวดเร็วจน น่ากังวลต่อบริษัทอื่น นำมาสู่การเตะสกัดด้วยทุกวิธีการ คดีหุ้นสื่อ ไอทีวีจึงนับเป็นหนึ่งในสเต็ปของ การสกัดกั้นขบวนรถไฟสีส้มแต่ยกนี้ขจัดไม่ลง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังคง ไปได้ต่อนะครับ คดีนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต กกตนะครับ กกต คดีหุ้นสื่อ ไอทีวี เป็นหนึ่งในสเต็ปของการสกัดขบวนรถไฟสีส้มแต่ยกนี้ขจัดไม่ลง พิธายังไปต่อ คดีนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เป็นผู้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ หก ประกอบกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่ จากกรณีถือหุ้นในบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน ซึ่งประกอบเอ่อกิจการสื่อในวันสมัครรับเลือกตั้ง สสบัญชีรายชื่อเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ความสนใจของคดีนี้อยู่ที่ปัญหาการตีความ จะใช้จุดยืนในทางนิติศาสตร์ นิติปรัชญาใดในการตัดสิน เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมามีมาตรฐานมากมายหลายด้านเกิดขึ้นนะครับ จึงแบ่งจุดยืนการตีความหลักๆสองฝ่ายนะครับ หนึ่ง คือการตีความตามตัวอักษร การถือหุ้นแม้แต่จะถือจำนวนน้อย แต่ตามกฎหมายต่อไปให้ถือแค่ถือหุ้นเดียวก็ผิด ไอทีวี ยังไม่ส่งหนังสือเลิกกิจการก็แปลว่าเป็นสื่ออยู่นะครับ ตัวอย่างจุดยืนที่เห็นให้สัมภาษณ์สื่อออกบ่อยๆ ก็เช่นสมชายแสวงการสวคนดังนั่นเองนะครับ มติชนวิเคราะห์ต่อนะครับ บอกว่าอีกจุดยืนหนึ่งมองว่านักกฎหมายต้องตีความตามตัวอักษรอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูพฤติการความเป็นจริงประกอบ และต้องดูเจตนารมณ์ของการมีกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นด้วย แต่ด้วยความแต่ด้วยความรอบหลายปีที่ผ่านมา การตัดสินคดีเช่นนี้มีหลายมาตรฐานเกิดขึ้น คนจึงไม่รู้ว่าหวยจะไปออกเลขไหน ตัดสิทธิ์หรือไม่ หรือมีโอกาสขึ้นได้หมด สังคมเต็มไปด้วยความคลุมเครือ แต่แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำวินิจฉัยตามนัด สรุปสาระสำคัญในการตัดสินแบบเข้าใจง่ายในช่วงแรก ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า พิธาถือหุ้น ไอทีวี จริงนะครับ ในวันสมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อ กองเชียร์ ที่ฟังมาถึงจุดนี้หลายคนคอตก เกิดอาการหงุดหงิดขณะที่กองแช่ง ยิ้มแก้มปริ แต่ในนาทีสุดท้าย การวินิจฉัยว่า แล้ว ไอทีวี ยังมีสถานะเป็นสื่อมวลชนอยู่หรือไม่ คำวินิจฉัยเห็นว่านะครับนี่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านนะณวันที่ผู้ร้องสมัคร รับเลือกตั้งสส บริษัท ไอทีวี ไม่ได้ประกอบ กิจการสื่อสารมวลชนนะครับ การถือหุ้น ไอทีวี ของผู้ร้องวงเล็บนายพิธา จึง ไม่ทำให้มีลักษณะต้องห้าม ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม สมาชิกภาพของนายของสส ของผู้ร้อง ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญครับ เรียกได้ว่า ตอนจบหักมุมไม่น้อย หากใครฟังคำวินิจฉัยนี้มาแต่แรกเออใช่ผมก็เป็นเหมือนกันนะ ฟังก็เอ้าอย่างนี้ก็ต้องโดนสิเอาพอมาอีกท้ายก็ ไม่โดนนะครับโอเค ในชั่วโมงต่อมา ในชั่วโมงต่อมานะในชั่วโมงต่อมา ในชั่วโมงต่อมาก็ ข่าวนายพิธากลายเป็นข่าวระดับโลกเลยนะครับ ทันทีไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น Reuters เอ เอฟ พี เอ พี ต่างรายงานเป็นข่าวด่วน หลังคำตัดสินแม้จะสร้างความดีอกดีใจให้กับด้อมส้มกองเชียร์ก้าวไกล แต่อีกมุมหนึ่งของอมรัตน์โชคประมิตรกุลอดีตสส ก้าวไกลก็น่าสนใจออกมาตั้งคำถามว่า จะชดเชยชดเชยต้นทุน ค่าเสียโอกาส ครึ่งปีที่สูญเสียให้กับพิธาได้อย่างไรนะครับ แต่เท่าที่เท่าที่ดูนะเท่าที่อ่านข่าวดูก็ เขาคืนเขาให้เงินเดือนนะครับเขาให้เงินเดือน ย้อนหลังกับคุณพิธาไปหกเดือนก็ แสดงว่าคุณพิธาก็รับไปหกแสนนะหกแสนกว่า แล้วมีคำถามต่อว่าเอาแล้วพวก พวก ผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ ได้เงินได้ไหมก็น่าจะได้ด้วยนะครับก็เรียกว่า ทุกคนก็ได้ย้อนหลังหมดเลยอ่านะครับจากตรงนี้นะอ่ามันอันนี้ผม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 เติมเข้าไปให้นอกเหนือจากมติชนนะครับ โอเคอ่ะต่อนะครับมติชนวิเคราะห์ต่อ เรื่องนี้น่าสนใจหากย้อนไปดูไทม์ไลน์การร้องเรียนเรื่องนี้พบข้อพิรุธหลายอย่าง เพราะจากคำตัดสินว่า ไอทีวี ไม่ใช่สื่อไม่มีสถานะสื่อแล้วในปัจจุบันต้องให้เครดิต อดีตนักข่าว ไอทีวี ที่ออกมารวมพลังกัน ทำงานข่าวในคดี ไอทีวี จนกลายเป็นจุดพลิกสำคัญ ของคดีนี้นะครับ ตั้งแต่การเปิดเทปประชุมผู้ผู้ถือหุ้น และการโต้กลับหลักฐานเอกสารจนสุดท้าย คนเห็นตรงกันว่าคดีนี้เป็นคดีการเมือง มีขบวนการปลุกผีไอทีวีเกิดขึ้นมาปักหมุด ข้อเท็จจริงใหม่ แต่ถ้ามองว่า ครึ่งปีที่ผ่านมาเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสที่หายไปของนายพิธางานนี้ต้องกลับไปดู การสร้างเรื่องราวและหลักฐาน ทั้งหมดขึ้นมากระทั่งกกต.นะฮะกกต.ออกมารับลูก ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ จำเป็นไหม ที่กกต.ต้องกลับไปสอบสวนคำร้อง ที่มาที่ไปเบื้องหลังทั้งหมด ที่มาของหลักฐานว่าอย่างไรนะครับ เพราะมิฉะนั้นการสร้างเรื่องเช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก กลายเป็นเครื่องมือ เล่นงานทางการเมือง ที่ในอนาคตอาจจะกลับมา เกิดกับฝ่ายใดก็ได้นะครับ แหมก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนี่ ไม่ค่อยเป็นคุณเท่าไหร่กับฝ่ายประชาธิปไตยนะ ถ้าแฟนรายการนึกถึงสมัยสมัครสุนทรเวชนะครับ ทำกับข้าวออกทีวี ยังตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะครับ หรือแม้แต่ โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับไปทำลูกรังก่อน ไปทำถนนลูกรังก่อนดีไหม หรือแม้แต่นายกยิ่งลักษณ์ย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีข้าราชการแค่คนเดียวครับ ก็ยังหลุดจากเก้าอี้ก็คือ คนทำคนไม่ค่อยเอาจริงๆนะ คนไม่ค่อยเชื่อถือศาลรัฐธรรมนูญ หรือแม้แต่สมัยพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีบอกไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์พักบ้านหลวงก็คือ มันค้านกับความรู้สึกของ พี่น้องประชาชน ที่เฝ้าดูการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญเป็นส่วนใหญ่นะครับ เรามาดูในส่วนของ ทาง <coughs> มติชนต่อนะครับ หรือจะเป็นมุมมองของชำนาญจันเรือง อันนี้เป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยทางด้านรัฐศาสตร์นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องท้องถิ่นนะ อันนี้ผมเติมนะครับ มติชนบอกว่าก็น่าสนใจนะ บอกว่าชำนาญมองว่าจุดยืนเช่นนี้ในทางวิชาการเท่ากับว่าเป็นการหัก กับแนวคำพิพากษาของศาลฎีกานั่นเอง เพราะเมื่อไปฟังคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จะพบ บรรทัดฐานในกรณีอีกเรื่อง ซึ่งนับเป็นประเด็นถกเถียงในทางนิติปรัชญาสำคัญ ศาลรัฐธรรมนูญมองว่าการถือหุ้น แม้เพียงหุ้นเดียวก็ถือว่าผิด แม้ไม่มีสิทธิ์ครอบงำหรือตัดสินใจก็ตาม ซึ่งผิดกับ คำพิพากษาศาลฎีกา ที่มีคำพิพากษาเป็นแนวทางก่อนหน้า นี้ว่าต้องตีความตาม เจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ แน่นอนว่านะครับมติชนสุดสัปดาห์วิเคราะห์ต่อนะครับบอกว่าแน่นอนว่า รถไฟสีส้มยังเดินได้ต่อเพราะวิบากกรรม พรรคก้าวไกลยังไม่หมด 31 มกราคมนี้ 31 มกราคมนี้ ยังต้องเจอกับคดี สำคัญคือล้มล้างการปกครอง หลักใหญ่ใจความของคำร้องคือการที่พรรคก้าวไกลพูดเรื่อง การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เท่ากับ ล้มล้างการปกครองซึ่งมีความ น่ากังวลว่าจะส่งผลไปถึงการ ยุบพรรคครับ ความน่าสนใจอยู่ที่ปฏิกิริยาของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่กี่นาทีหลังจากคำวินิจฉัย กองแช่งนายพิธาอย่างสว สมชายแสวงการโพสต์ข้อความทันที ระบุ คำโบราณ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน นั่นแปลว่าฝ่ายอนุรักษ์ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะ ก็ลุ้นคำตัดสินวันที่ 31 มกราคม มกราคมนี้ก็หวังจะเป็นจุดจบทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเช่นกัน แต่ถ้ารอดนะครับก็เป็นที่มาของ เนี่ย ของปก มติชนเนี่ยก็คือ next station สถานีถัดไปของพรรคก้าวไกล จะไป อีกไกลโข ไม่มี อะไรให้ต้อง ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ มติชนวิเคราะห์ต่อนะครับบอกว่าต้องยอมรับว่า คดีวินิจฉัย คำวินิจฉัยคดีหุ้น ไอทีวี ปลดล็อกความตึงเครียดทางการเมืองไปมาก บริบทการเมืองไทยวันนี้เปลี่ยนไปมากจริงๆอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็น มาหมด รถไฟสีส้มที่เพิ่งเริ่มเดินทางไม่นาน ถูกประหารชีวิตทางการเมือง ซ้ำแล้ว ซ้ำๆนะฮะมาแล้วซ้ำๆก็ยังเดินทางต่อเนื่องแถมยิ่งใหญ่ กลายเป็นพรรคชนะ เลือกตั้งอันดับหนึ่ง ดังนั้นการใช้กลวิธี จำกัดในทางการเมืองแบบเดิมที่เคย ได้ผลวันนี้อาจต้องคิดใหม่ เนื่องจากต้นทุนในการใช้วิธีการแบบเดิมนับ วันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับ หนึ่ อาจเกิดความขัดแย้งรอบใหม่ที่อาจจะหนักขยายลุกลามกว่าเดิม สอง เครื่องมือ ที่ถูกใช้จัดการพลังใหม่จะยิ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ อย่างหนัก มากกว่าที่เคยเป็นมานะครับ สาม ความนิยมต่อกลุ่มพลังการเมืองใหม่ยิ่งมากขึ้น สี่ รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมยิ่งทำให้คนกลางๆที่เคยลังเล จะเห็นใจกลุ่มพลังใหม่มากขึ้น ห้า นะครับ กลุ่มพลังใหม่พิสูจน์แล้วว่าไม่มี อำนาจในสภาก็สามารถทำงานนอกสภาได้อย่าง มีประสิทธิภาพ ยิ่งกำจัด ยิ่งขยาย การกำจัด โค้ดคำพูดรถไฟสีส้มขบวนอนาคตใหม่ พิสูจน์แล้วว่า ไม่สามารถทำลายความนิยมของธนาธร ไม่สามารถทำลายพลัง ของกลุ่มก้อนนี้ได้ตรงกันข้ามพวกเขาได้รับความนิยมมากขึ้นกว่าเดิม เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพิสูจน์ เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี และแน่นอนการเลือกตั้งครั้งหน้า คงทำนายผล ได้ไม่ยาก ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายอำนาจเก่าเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น สะท้อน ชัดครั้งแรกๆจากการส่งสัญญาณจับมือกับพรรคเพื่อไทย จนยอมพลิกขั้วตั้งรัฐบาลนั่นแหละ ฉะนั้น แม้วันนี้พิธาจะได้กลับเข้าสภา แต่ก้าวไกลก็ยังคง เจอสารพัดวิบากกรรม ถูกลุมถล่มจากทั่วสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม กลไกเชิงโครงสร้างของอำนาจเก่าที่ฝังรากลึก ในทุกระบบ สังคม ปรากฏชัดผ่านการปรับปรุงระบบราชการช่วง รัฐบาลคสช.ที่ผ่านมา นอกจากนี้ ยังต้องเจอพลังการเมืองจากกลุ่มก้อนอำนาจเก่า นะครับอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคง กลุ่มนักการเมืองจากการเลือกตั้งบ้านใหญ่ต่างๆภายใต้การนำของรัฐบาลเพื่อไทย ที่พลิกจากพรรคพันธมิตรมาเป็นคู่แข่ง แม้พิธาจะพ้นมลทินแต่การนำพรรคก้าวไกล ไปต่อไม่ง่าย ด่านต่อไปของ นี่ก็ต้องติดตามนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้ ที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับก็ขอบคุณทาง มติชนสุดสัปดาห์นะครับ นี่ฮะและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับผมสวัสดีครับ